หลายคนคงทราบดีนะคะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป๊กเจอเรื่องเครียดๆเรื่องแย่ๆมาเยอะมากๆค่ะกว่าจะผ่านเรื่องเครียดๆแล้วก็เรื่องแย่ๆได้เนี่ยนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องเครียดมากมายทั้งเรื่องงานเรื่องบ้านเรื่องรอบตัวบอกเลยว่ารู้สึกหมดหวังหมดพลังเครียดมากจนกระทั่งมีแบรนด์หนึ่งค่ะซึ่งเป๊กทานวิตามินของเขาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็ส่งวิตามินตัวใหม่ตัวนี้ค่ะมาให้เป๊กได้ลองทานค่ะ Doctor Frei MG หลอดม่วงหลอดนี้ค่ะเขาอยู่ภายใต้แบรนด์ Swiss Energy วิตามินแบรนด์จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป๊กทานครั้งแรกวันนั้นคือเครียดมากหัวหนักมากตื้อๆเลยเอามาลองคือแบบทานไปแล้วคือรู้สึกสดชื่นเลยค่ะหัวมันโล่งหัวมันเบาเลยนะอันนี้เป๊กรีวิวจากใจเลยนะทานตัวนี้ต่อเนื่องมาเจ็ดวันเป๊กรู้สึกเลยว่าอารมณ์ดีขึ้นรู้สึกผ่อนคลายจริงๆค่ะเหมือนสมองมันได้พักทานแล้วรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นอีกอย่างนะคะที่ชอบตัวนี้มากๆคือรสชาติอร่อยทานง่ายมากค่ะหนึ่งเม็ดฟูทานหลังอาหารเช้าเม็ดฟูเขาเนี่ยละลายง่ายมากๆเห็นไหมล่ะคะแบบนี้เลยใครที่เครียดๆอยู่นะคะแล้วอยากผ่อนคลายนะเป๊กแนะนำเลยค่ะตัวนี้ทางลัดในการกำจัดความเครียดนะอยากให้ทุกคนได้ของจริงๆแล้วตอนนี้นะคะทางแบรนด์เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษนะสำหรับใครก็ตามที่เห็นคลิปนี้ค่ะปกติของเขาเดียวๆหนึ่งหลอดนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้หนึ่งหลอดคุณจ่ายเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดใครอยากทานยาวๆนะคะสั่งสี่หลอดแบบนี้ไปเลยค่ะในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ค่ะคุ้มจริงๆตกเฉลี่ยนะหนึ่งหลอดเนี่ยนะคะสี่ร้อยยี่สิบสองบาทค่ะใครอยากได้นะคะกดได้ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ